อีกวันเดียวก็ลอยกระทงนะครับ คง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวันศุกร์อะผมคงไม่มีบรรยากาศถ่าย ไอ้อะไรนะลอยกระทงมาฝากก็คือขบวนพาเหรดต่างๆคงไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมเข้ากะบ่าย นะครับเลิกงานก็ 4 ทุ่มครึ่ง นะครับนะ ก็จะถ่ายช่วงนั้น นะครับ รถบรรทุกหินนะครับคุณปู่ GK วันนี้พ่วงมาซะยาวเลยนะฮะ ก็วันศุกร์เนี่ยจะถ่ายตอนเลิกงานเลยประมาณ 4 ทุ่มครึ่งจะดูบรรยากาศนะครับว่า 4 ทุ่มครึ่งแล้วยังมีคนอยู่ไหม GK 4005 นะครับ คุณปู่ของเรานี่เอง คงมีภาพบรรยากาศที่ทุกขบวนนะครับ ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์คงไม่ได้ถ่ายนะครับบอกล่วงหน้าไว้เลย1วัน นะครับแต่คลิปบรรยากาศเนี่ยจะถ่ายตอนเลิกงานแล้วประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง นะครับ ขออภัยอย่างแรงเลยเพราะว่าทุกปีจะดูแต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้ดู ของแถมบชส491โอเค ระหว่างที่ผมจะบอกว่า ขออภัยเนาะนะครับก็ วันศุกร์ไม่ได้ถ่ายจริงๆเพราะว่าเข้ากะบ่าย บ่ายโมงครึ่ง เพราะว่าขบวนพาเหรดโรงเรียนต่างๆเนี่ยที่เขา อะไรอะเดินขบวนนำกระทงมาเนี่ย นะครับทำกระทงกันเองเนี่ยนะครับนะก็ ไม่ได้ถ่ายอ่ะ ต้องใช้คำนี้ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าปีที่แล้วก็ถ่ายท่านผู้ชมคงจะรู้เนาะปีที่แล้วจัดที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองจระเข้เผือกคลองจระเข้เผือกปีนี้ชุมแสงจัดที่บ่อ6 บาท นะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยเราจะถ่ายตอนเลิกงานทีเดียวก็คือ 4 ทุ่มครึ่ง นะครับโดยประมาณนะครับ ก็คือพอเรามาถึงหน้างานเนี่ยเราจะถ่ายเป็นวิดีโอเลย ถึงตอนนั้นเนี่ย กระทงที่โรงเรียนเขาทำขึ้นน่ะเอามาโชว์อ่ะเข้าใจปะบรรทุกใส่รถกระบะ นั่นแหละ คงจะมี เขาเรียกว่าอะไรบางโรงเรียนก็กลับบางโรงเรียนก็ยังไม่กลับ นะครับเดี๋ยวรอดูในวันศุกร์ โอเครู้สึกว่าเหมือนจะถอนหัวแล้วก็มาใส่ต่อบชส491นะครับ ไม่รู้ว่าทำบรรทุกหินตรงไหนนะ แต่เราไม่ผิดน่าจะแถววังกาก ไปอยู่ถอยราง3นะครับ แล้วก็ไปต่อราง2ขออภัยอย่างแรงเลยปีแรก นะครับ ปีแรกที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศลอยกระทงมาเลย นะครับ ทั้งขบวนพาเหรดพิธีเปิดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้ถ่ายเลยจริงๆนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่โกรธกัน นะครับนะ เพราะว่าเข้ากะบ่ายอะ โอเค พอคุณปู่ต่อหัวจักรเนี่ย ไม่รู้ว่าจะออกเดินทางเลยไหม ถ้ายังไม่ออกหมายถึงว่าแปลว่าหลีก102นะครับ ผมคงไม่ถ่าย102ถ่ายแค่ตอนที่หัวจักรปู่เข้า ต่อกับบชส491นะครับ ก็ ขออภัยเนาะ พูดไป 3-4 รอบ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเลยนะครับลอยกระทงเนี่ย แต่จะถ่ายตอน 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณหลังจากที่เราเลิกงาน หลังจากที่เราเลิกงานนั่นแหละนะครับ ก็ ถามว่าลาได้ไหมลาได้แต่ เขาไม่ให้ลาเพราะว่าเขาจะเก็บยอดนะครับเซเว่นน่ะเพราะว่าทุกเทศกาลน่ะพนักงานหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ลากันนะครับผมก็เพิ่งรู้ก็วันนี้นี่แหละ นะครับแม่ ถ้าอยู่กะเช้าเนี่ยตกเย็นมาใช่ไหม4 โมงเย็นเนี่ยเลิกโดยประมาณก็กลับมาถ่ายได้พูดถึงอะนะครับแต่ผมแบบ เสียดายชิบหายเลยอะ พูดแบบจุดอกอะเข้าใจปะ อยู่กะเช้าก็ไม่ให้อยู่ อยู่กะเช้าก็ไม่ให้อยู่อยู่กะบ่ายซะงั้น และไม่ได้เห็นขบวนพาเหรดเลย ลอยกระทงก็แหละนั่นแหละเลิกงานเสร็จ เดี๋ยวมีคลิปบรรยากาศมาให้ดูตอนหลัง 4 ทุ่มครึ่งว่าคนจะเยอะหรือจะน้อย ถอยเข้ามาต่อพ่วงบชส491นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกเลยไหมครับ ถ้าไม่ออกแสดงว่าหลีก 102 จะหยุดถ่ายคลิปทันทีนะครับ